กรรมฐาน การวางจิต การทำสมาธิ ปรับจิตใจเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา หรือเป็นคนมีองค์ก็ตาม ถ้าทุกคนตั้งใจและตั้งมั่นปฏิบัติ เมื่อรับธรรมคำสอนของพระมารดาแล้ว และรู้แล้วว่าการทำความดีนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเรา ไม่ต้องวิ่งแสวงหาที่ใด ใจเราต่างหากที่มันไม่วิ่งไป ใจเราอยู่นิ่ง และเรามีความคิด แล้วก็ปฏิบัติได้ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นได้ ด้วยการภาวนานี้ ตรงนี้ที่เราฝึกความอดทน วันนี้เราอดทนแล้ว เราไม่เมื่อย เราไม่ปวด เราผ่อนคลายได้ จิตเราสว่างได้ โปร่งใสได้ วิบากกรรมต่างๆ เราก็จะคลายได้ ชีวิตเราก็จะเจริญขึ้นได้นั่นเอง ขอให้ทุกคนตั้งใจ นำกลับไปปฏิบัตินะลูกนะ สูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ภาวนาจิตตรงเนี้ย ยิ่งการเป็นคนมีองค์ อยู่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนต้องรู้และเข้าใจว่าการเป็นคนมีองค์นั้น เราต้องยิ่งทำความดีอยู่ในทานศีลภาวนามากขึ้น มากกว่าคนทั่วไปปกติ แม้แต่การที่ผู้ศรัทธาบูชาเทพเจ้า การที่ยังที่เรียกว่าเราอยากขอพรเทพเจ้าให้สำเร็จเนี่ย เราต้องปฏิบัติแรกนะ ถ้าเราปฏิบัติแล้วก็เรามีใจศรัทธาที่ตั้งมั่น ความสำเร็จรวดเร็วจริงๆ ถ้าแม่บอกได้เลยนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ กำหนดจิตตรงที่กลางระหว่างคิ้ว และพูดตามพระมารดา พูดตามพระแม่พร้อมกันนะ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันนี้ขอตั้งจิต ตั้งใจ ถวายบุญกุศล ที่ได้กรรมฐาน ทำสมาธิ ปรับฐานจิตใจตนเอง ในครั้งนี้ น้อมถวายบุญนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเทพไทยเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล พระมารดา พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ญาณบารมีแห่งนี้ และเทพไทยเทวาผู้สายพยาน ที่ปกปักรักษาคุ้มครองหน้าที่แห่งนี้ และที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวข้าพเจ้า คุ้มครองครอบครัวข้าพเจ้า ตลอดจน ที่ปกปักรักษา ทั่วสากลโลก ได้รับ กุศล ที่ข้าพเจ้าน้อมบุญครั้งนี้ ถวายแด่ทุกพระองค์ด้วยเทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผลบุญนี้ ให้กับพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังอยู่ก็ดี ให้ได้รับบุญกุศล อานิสงส์แห่งบุญนี้ ได้มีความสุขความเจริญ และขอตั้งจิต อุทิศบุญกุศล ที่ได้ทำสมาธิ ปรับถวายบุญกุศลนี้ แด่เบื้องบนแล้ว ขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยทำร้ายชีวิตท่าน ตั้งแต่อดีตชาติ ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้า ขอส่งบุญนี้ เพื่อปลดหนี้กรรม ขอท่านทั้งหลาย โปรดจงรับ และอนุโมทนาบุญ และอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญแห่งนี้ด้วยเทอญ เปิดทางให้กับข้าพเจ้า ได้หลุดพ้น จากห่วงแห่งทุกข์ อุปสรรคทั้งหลาย ที่ปิดขวาง ปิดทาง สว่างให้กับชีวิตข้าพเจ้า จงเปิดทางให้กับข้าพเจ้า ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 เข้าลึกๆให้เต็มปอด หายใจออกยาวๆ จิตอยู่ตรงลิ้นปี่นะ ไม่เปลี่ยนนะ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอตั้งจิต ตั้งใจ อโหสิกรรม ปลดโทษ ยกโทษ ให้กับทุกท่าน ที่เคยทำร้ายข้าพเจ้า จะด้วยทางกาย วาจา ใจ ใดๆก็ตาม ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ในวันนี้ ข้าพเจ้า จะอโหสิกรรมให้ ไม่ผูกกรรม ไม่ผูกเวร เพื่อปลดหนี้กรรมต่อกัน ไม่พยาบาท ไม่อาฆาต ไม่จองเวร กันนับแต่นี้ เพื่อข้าพเจ้า ได้ถวายอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ถวายแด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระแม่ศรีมหา umataveechonburi พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ถวายแด่ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม และครูบาอาจารย์ ที่ข้าพเจ้านับถือ พ่อแม่ ผู้มีพระคุณ ได้รับบุญกุศลแห่งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต ตั้งใจ ที่จะถวายอภัยทานครั้งนี้แล้ว ขอปลดหนี้ ปลดกรรม ที่ทุกท่าน เคยทำร้ายข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่ข้าพเจ้า จำได้ นึกได้ มีนามดังนี้ ขอให้ลูกทุกคนตั้งจิตและตั้งใจ นึกหน้า นึกชื่อ คนที่เคยทำร้ายเราให้เราเจ็บปวด คนที่เราโกรธ เกลียด อาฆาต พยาบาท ฝังอยู่ในจิตใจ อโหสิกรรมให้เขาซะ ปลดให้เขาซะ การที่เราปลดตรงนี้ออกไปนะ ชีวิตเราจะสว่างขึ้น ชีวิตเราจะดีขึ้น ตั้งใจและตั้งจิต นึกชื่อนึกหน้า ถ้าไม่จำชื่อไม่ได้ก็ชื่อเล่น แล้วก็นึกหน้าเขาซะ ไม่ว่าจะโกงเงินเรา ทำร้ายร่างกายเรา ทอดทิ้งเรา ไม่ว่าจะเคยมี เรียกว่ามีคู่ชีวิต และทอดทิ้งเราไป เคย เรียกว่าเป็นสามีภรรยากัน แล้วทิ้งเราไป เป็นแฟนกันแล้วทิ้งเราไป ไม่ว่าใครก็ตาม เพื่อนที่ทรยศหักหลัง แทงข้างหลังเราสารพัด ลูกศิษย์ที่คิดล้างครูทั้งหลาย เราเคยช่วยเหลือ เคยสอน เคยให้วิชาความรู้ แต่มันอกตัญญูกับเรา ก็อโหสิกรรมซะ อย่าผูกกรรม อย่าผูกเวร แม้แต่ใครก็ตาม กัลยาณมิตร เพื่อนฝูง ที่เคยช่วยเหลือเงินทองไป ที่เคยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรไป ให้ยืมเงินไปแล้วไม่คืน ก็อโหสิไปซะ ถือว่าเราเคยเอาของเขามา เขาก็เลยไม่คืนเรา หรือว่าคิดซะว่าฟาดเคราะห์ไปซะ ดีกว่าเงินตรงนั้น เราต้องมารักษาตัวเราเอง เงินตรงนั้นเท่ากับเขาเอาไป เขาก็รับเคราะห์กรรมแทนเรา เท่านั้นเอง เราก็จะไม่ทุกข์ และเราก็อโหสิให้เขาได้ เข้าใจนะลูกนะ ตั้ง